สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวโลก National Geographic Challenge 1 วันกับสตรีทฟู้ดไทยในกรุงเทพ สื่อสารคดีชื่อดังระดับโลก National Geographic จัด challenge ตระเวนกินอาหารสตรีทฟู้ดไทยทั้งคาวและหวานในกรุงเทพภายใน 1 วัน เพื่อพิสูจน์ความหลากหลายอร่อยและคุณภาพจะสมคำล่ำลือที่โด่งดังไปทั่วโลกจริงหรือไม่ โดยผู้ดำเนินรายการได้กล่าวว่านอกจากจะได้กินอาหารหลากหลายมีคุณภาพรสชาติอร่อยแล้ว ยังรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองกับมิตรภาพและรอยยิ้มที่คนไทยมอบให้อีกด้วย ในช่อง YouTube National Geographic ก็มีชาวโลกได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นคิดถึงประเทศไทยผู้คนใจดีมีมารยาทอาหารก็อร่อยหลากหลาย แทบจะรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปกินผัดกะเพราอีกครั้ง กรุงเทพคือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวสายบริโภคจากทั่วทุกมุมโลก ในช่อง YouTube National Geographic ก็มีชาวโลกได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวโลกท่านแรกครับ ขอบคุณ National Geographic ที่พาทัวร์สตรีทฟู้ดในกรุงเทพ ฉันมีแผนจะเดินทางไปประเทศไทยเดือนมกราคมนี้คงไม่พลาดแน่นอนอาหารไทย แล้วเจอกันนะประเทศไทยจากเนเธอร์แลนด์ ท่านต่อไปครับ อาหารไทยมีความหลากหลายโดยในแต่ละภาคจะมีอาหารประจำถิ่นที่มีรสชาติอร่อยที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมันก็มีขายที่สตรีทฟู้ดในกรุงเทพด้วย ส่วนตัวชอบอาหารอีสานมากจากคนสวีเดนที่มีเมียเป็นคนไทยอีสาน ท่านต่อไปครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลสามารถกินเที่ยวได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะเรื่องอาหารแค่รู้สึกหิวเดินออกจากบ้านไม่ถึง 5 นาทีก็ได้กินแล้ว เป็นคนรัสเซียที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้มาก ท่านต่อไปครับ ในกรุงเทพสามารถเลือกหาอาหารกินได้มากมายหลายอย่างทั้งคาวและหวาน ส่วนราคาก็มีให้เลือกหลายระดับเช่นกัน ต่างจากที่อังกฤษมีให้เลือกน้อยราคาก็สูงจนไม่กล้าออกไปกินข้าวนอกบ้าน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากราคาจะสูงและมีให้เลือกน้อยแล้วยังจำกัดเวลาปิดเปิดอีกด้วย ฉันอาศัยอยู่ในลอนดอนถ้าหิวข้าวเกินเวลา 3 ทุ่มก็ต้องทนหิวจนกว่าจะถึงวันใหม่ เคยไปเที่ยวประเทศไทยหิวเมื่อไหร่ก็กินได้ 24 ชั่วโมง ท่านต่อไปครับ แม้ฉันจะเป็นมุสลิมอินโดนีเซียที่มีข้อจำกัดในเรื่องอาหารการกิน แต่การไปเที่ยวกรุงเทพประเทศไทยก็ไม่ทำให้ฉันต้องพะวงกับเรื่องนี้ อาหารไทยแม้จะเป็นฮาลาลแต่ก็อร่อยถูกปากและมีให้เลือกหลากหลายด้วย ท่านต่อไปครับ คนไทยยิ้มง่ายน่ารักแถมอาหารไทยก็อร่อยหลากหลาย เคยไปเที่ยวหลายประเทศแต่ไม่มีประเทศไหนที่กลับไปเที่ยวอีกเหมือนประเทศไทย ฉันคนฟินแลนด์แม้จะกินเผ็ดไม่ค่อยได้แต่ก็ชอบอาหารไทยมาก ท่านต่อไปครับ ไก่ย่างเป็นตัวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ของฉันยังอร่อยไม่เท่าที่ประเทศไทย เคยลองกินมาแล้วไก่ย่างที่ประเทศไทยจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติกลมกล่อม ถ้าจิ้มน้ำจิ้มก็จะได้รสชาติดีไปอีกแบบ ท่านต่อไปครับ เคยทำงานที่สถานทูตศรีลังกาประจำประเทศไทยและชอบตระเวนกินอาหารสตรีทฟู้ดในกรุงเทพมาก ยอมรับประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีอาหารรสชาติที่ดีที่สุดในโลก สมแล้วที่เป็นสวรรค์ของนักชิม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากรสชาติแล้วยังมีความหลากหลายอีกด้วย อาหารไทยมีหลายเมนูที่มีวัตถุดิบและส่วนผสมคล้ายกับอาหารท้องถิ่นของชาติอื่น แม้กระทั่งอาหารของพวกเราชาวสิงหลก็ยังมีแต่อาหารไทยอร่อยกว่า ท่านต่อไปครับ สิงคโปร์ยกระดับสตรีทฟู้ดเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติแข่งกับประเทศไทย แต่แข่งยังไงก็สู้ไม่ได้ ยอมรับสตรีทฟู้ดไทยมีความหลากหลายและดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากกว่าสตรีทฟู้ดสิงคโปร์ ท่านต่อไปครับ กรุงเทพไม่ต่างกับริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลบ้านเกิดของฉัน ที่มีสตรีทฟู้ดให้เลือกมากมายยกเว้นเรื่องความปลอดภัย ยามดึกในกรุงเทพเดินออกไปหาของกินได้แต่ที่ริโอเดจาเนโรไม่ได้โจรเยอะ ท่านต่อไปครับ อาหารไทยหลายเมนูก็เป็นอาหารของคนไทยเชื้อสายจีน แถมบางเมนูก็อร่อยกว่าในประเทศจีนอีกด้วยเช่นข้าวมันไก่ ฉันคนจีนแผ่นดินใหญ่ขอยืนยันว่าอาหารไทยอร่อยและหลากหลายจริง ท่านต่อไปครับ หากจะถามว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้ฉันอยากไปเที่ยวประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็คืออาหารไทย ที่เยอรมนีค่อนข้างจะหาอาหารสตรีทฟู้ดกินได้ยากมาก เพราะด้วยกฎหมายและวัฒนธรรมที่แตกต่าง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เคยคิดเหมือนกันว่าถ้าที่เยอรมนีมีอาหารสตรีทฟู้ดหลากหลาย และขาย 24 ชั่วโมงเหมือนในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร สำหรับฉันคิดว่าดีนะเพราะเมืองจะได้คึกคืนมีชีวิตชีวาไม่เงียบเหงา ท่านต่อไปครับ สตรีทฟู้ดไทยเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเลเซีย เพราะคนมาเลเซียที่ไปเที่ยวประเทศไทยจะสนุกและมีความสุขมาก กับการได้ตระเวนกินอาหารในสตรีทฟู้ดไทยทั้งที่กรุงเทพและหาดใหญ่ ท่านต่อไปครับ แกงเขียวหวานกับผัดกะเพรากำลังได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นมีดีที่ความสดใหม่ของวัตถุดิบหลักส่วนอาหารไทยจุดเด่นคือสมุนไพรที่ใช้เป็นส่วนประกอบ สำหรับฉันชอบทั้งอาหารญี่ปุ่นและอาหารไทย ท่านต่อไปครับ อาหารไทยที่มีส่วนผสมของกะทิและพริกแกงที่มีเครื่องเทศผสมเช่นแกงมัสมั่น มันจะให้ความรู้สึกเหมือนอาหารอินเดียแต่รสชาติจะอ่อนกว่า ฉันคนอินเดียก็กินได้อร่อยเหมือนกันเบาๆสบายท้องดี ท่านต่อไปครับ ในฐานะคนอเมริกันที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับสตรีทฟู้ด เพราะในสหรัฐอเมริกาก็มีเยอะเหมือนกันจึงรู้สึกเฉยๆกับสตรีทฟู้ดในหลายประเทศที่เคยไป ยกเว้นสตรีทฟู้ดในประเทศไทยที่ทำให้ฉันว้าวมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เรื่องนี้จริงฉันอยู่ในรัฐที่มีคนไทยอาศัยอยู่เยอะและมีเทศกาลอาหารสตรีทฟู้ดไทยทุกปี แม้ว่ารสชาติจะได้อาหารไทยแท้ แต่บรรยากาศไม่เหมือนสตรีทฟู้ดในประเทศไทยจริงๆที่คึกคื้นมีชีวิตชีวา ท่านต่อไปครับ อาหารไทยมีความหลากหลายมากกว่าอาหารเวียดนาม ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่การท่องเที่ยวไทยจะยกระดับสตรีทฟู้ดไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลก ท่านต่อไปครับ ไม่แปลกที่ยูทูบเบอร์เกาหลีใต้สายบริโภคชอบรีวิวอาหารสตรีทฟู้ดไทย สำหรับฉันคิดว่าอาหารไทยมีความหลากหลายมากกว่าอาหารเกาหลีใต้ แต่รสชาติใครจะชอบหรือไม่ชอบก็เป็นรสนิยมส่วนตัว ท่านต่อไปครับ คนมุสลิมตะวันออกกลางเคยกินอาหารสตรีทฟู้ดในประเทศไทย เมนูอาหารไทยสไตล์ฮาลาลอร่อยมากๆ ยอมรับคนไทยเก่งเรื่องการประยุกต์อาหารปรับเปลี่ยนวัตถุดิบแต่ไม่ทำให้เสียรสชาติดั้งเดิม ท่านต่อไปครับ ในแต่ละปีจะมีการจัดอันดับอาหารที่ดีที่สุดในโลกอาหารไทยจะติดอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ มันเป็นการการันตีถึงคุณภาพความอร่อยและความหลากหลายที่คนทั่วโลกต่างยอมรับ ฉันคนอเมริกันก็ยอมรับเช่นกัน ทัศนคติของชาวโลกท่านสุดท้ายครับ National Geographic เป็นสื่อที่ทำสารคดีมีชื่อเสียงระดับโลก การนำเสนอสตรีทฟู้ดไทยยิ่งจะทำให้อาหารไทยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น ยินดีกับคนไทยที่มีอาหารอร่อยและหลากหลายจากคนสกอตแลนด์ที่ชอบอาหารไทย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวโลก ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งโลกครับ